ปลิดปลาปลายปลาปลายปลิดปลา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 ปลิดบางปีปลิดปลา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  ให้เลยปลุดปลิดเปรตปลาได้เลย ศิษย์ทั้งสามคนนี้ก็ลำบากอยากจนเงินทอง มาอยู่ในวัดก็ได้ผึ่งข้าวก้นบาตรหลวงตาจากชาวบ้านที่เขาได้ให้บริจาคทานนะ ซึ่งนายปราบนายดิกนายดิกที่ไปในรายวันเห็นไม่มาวัด ไปอยู่ในรายวันนายดิกเห็นไม่ค่อยมาวัดปล้มปลิดปลาปล้มปลาปล้มปลา ไอ้ไรก็ว่าปล้มปลิดปลาปล้มปลาปล้มปลา ไปวิดปลาดักกัดอยู่แค่น้อย
ว่าติดยาก็ปาไปบำบัด
อ๋อ กวางไม่โตกจัน เลิกแล้วยังลูกยาเสพติด เลิกแล้วปรับปลบนี่ปรับปลบ ไอ้ไรก็ว่าปรับปลบนี่ปรับปลบ มันว่าปลื้อก็ในในพูน
มันว่าบุรีก็ไม่จูบ
โรจันกวางความใจแฮปปี้กับตูมูไปเลยเลย ใส่แต่ไม่สูบบุหรี่รถปรับลากเพลง ใส่ก็รถปรับลากเพลงไอ้ไรวะ
ว่ามันจุดออกปากเอง
อ๋อ เออสมควรมันปากยาวว่ามวนยา ซึ่งนายปราบตำไรเตรียมอยู่ ใต้วิดีโออยู่กับพี่ไก่นุ่ยก็ ตอนยิดไปจัดที่มันจุตำ ซึ่ง เมื่อเจ้าก้อนวิดีโอไก่นุ่ยกับบวชเนี่ยผมบวชกันละ หรือจี้ช่วยบวชให้ผมได้ไหม พอที่ได้หมดแต่ตาสดชื่น
ว้าว ตันจะมาคุณไล่วอนนะ ร้อยหรือที่กัน
บวชว่าหรือจีนาป้อมนะเออดีแล้วลูกเป็นญาติกับพระศาสนาทางออกที่ดีเราบวชแล้วตั้งใจตั้งอยู่ในวินัยตั้งมั่นอยู่ในความดี ก็แล้วเออ มึนว่ากูบวชมีอุ่นไหม
เรามีหุ่นว่าตั้งหนเลยมึง ปลามูกวงอะปี้และนอกจากลงดุดเตียนปาน
มันอย่าดูโทษเลย คนเราไม่จะอยู่ที่ชวดหรอกปลามันอยู่ที่ปฏิบัติ ชวดดังปล้อกันไม่รู้จักพ่อมันตีบวชตำไร
ในลองตรวจเลยเต้
พี่นอนหลับปลาปลอมๆกันพุทธัน
พุทธัน
วัตวันตัน
วัตวันตัน
อภิวาเตมิ
อภิวาเตมิ
ทำมัน
เกี้ยวเปล่าเว้ย
เกี้ยวเปล่าแม่มึงเลย
เห็นว่าตั้มมัน
ตั้มมันแค่ละนั่นก็เจ้านี้
ตั้มมันแค่ละนั่นก็จะมี
ฉันคัน
ฉันกันกับเขาเลยเตอ
เราเป็นไอ้ไฟแล้วกูลำคาญ เพื่อนนายดิกเริ่มที่ปลาปล้มปลากรอดปลา ปลาปล้มปลาปลอดเป็นปลาปลานี่ลักนิดไปหลับไล่ปลาไปต่ำปลูปลาไปปลอบ ไอ้ไรก็ว่า
ว่ามันในบวชเป็นปลาเพื่อเวลามันจักติดเวลาตายก็ได้ทำรูปได้กรอบ
โอ้เรื่องกรอบเลยหรือถ้ามึงเป็นปลาสักนิดปากยาวเลือกกรอบเนาะ หลังนั่นหลังนั่น ต้นปลอบปลบปลาปล้ำปล้ำปลาปล้ำเลิกเลิกได้ไหม ไหนดิ
อ๋อนี่เป็นตัวแทนเกษตรกรชาวภาคใต้พระเจ้า วันนี้ไม่ได้มาในตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน แต่มาในฐานะตัวแทนเกษตรกรชาวภาคใต้ เพราะตอนนี้เกษตรกรชาวภาคใต้ลำบากนักลำบากมากพระเจ้าค่ะลำบากถึงขั้นที่เปลี่ยนชื่อแล้วนู้ เปลี่ยนยังไงเปลี่ยนจากเกษตรกรเป็นเกษตรตายก่อน ทำไมตายก่อนอยู่ไม่ไหวแหละ เปิดพ้นทางด้านการเกษตรราคาต่ำลงต่ำลงต่ำลง แต่สินค้าอุปโภคบริโภคในท้องตลาดทยอยกันขึ้นทยอยกันขึ้น นี่แหละแต่ว่าที่ห้าว่ารุงขึ้นแล้วเหลาน้ำมัน ต่างบางจากต่างปอตอโต ทุกอย่างขึ้นหมดสินค้าอุปโภคบริโภคแต่พืชผลทางด้านการเกษตรราคาต่ำลงต่ำลง โดยเฉพาะตอนนี้ราคายางพารา มีแนวโน้มว่าจะต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆ เพราะเราชาวภาคใต้ที่ว่ายางพาราเนี่ย เป็นพืชเกษตรกรรมที่ทำให้คนใต้เรา ลืมตาอาปากได้เมื่อยางพาราราคาดี ลูกก็ได้เรียนสูงๆเวลายางราคาดี รถก็ได้ซื้อกระบะมั่งเกงมั่ง มากับมาเก อาหารก็ได้กินอุดมสมบูรณ์ตังก็ได้ป่าแพ้หม้อนวดป่าให้เมียน้อยป่าให้กิ๊กมั่ง แต่พอยางราคาลงเอาไม่ทัน ลูกก็มาเรียนต่อรถก็ตกหยุด หยุดแล้วกลับรถผมตกหยุดแล้วกลับ เมียน้อยก็ปวดเอานักร้องก็ปวดป้ากิ๊กกระชุน แต่ว่าคนตายโนก็พอได้เหมือน จะไม่ยางโลเก้าสิบบาทตอนนั้นยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีไม่เอา ปิดต้นเอเชียแกกวนน้องงอำเภอ จะอวดจังหวัดคอนปิดต้นเอเชียแกน้องดีอำเภอนาบอนจังหวัดคอนไม่พอไปปิดแกบางสะพานประจวบคีรีขันธ์ หยิกเจ้าหยิกเตียงหยิกกำ ไม่ใจโลนี่ปวนป้ากับไปกัน ยิ่งลักษณ์ชินวัตรออกไป ยิ่งลักษณ์ชินวัตรออกไปเราไม่ต้องการยางพาราโลเก้าสิบคนใต้ต้องการยางพาราโลร้อยยี่สิบ ไม่เอาโลเก้าสิบทำไมยิ่งลักษณ์ชินวัตร พอทหารปฏิวัติรัฐประหารร่องโลรอยเงียบชี้ รุ่มนำหน้าหยิกแข้ง แสดงว่าบ้านเมืองลำบากลำบาก แล้วนักการเมืองได้ช่วยเหลืออะไรบ้างไหมอ๋อแต่แรงเรื่องนักการเมืองมอปอ เนี่ยแต่ทหารในปฏิวัติเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมรอบรายงานสิบเจ็ดที่ผ่านมาก็เพราะนักการเมืองเพราะนักการเมืองยังไงล่ะผู้ใหญ่พูดเพราะเราให้เป็นนักการเมืองมันไปเป็นนักโกงเมือง ให้เป็นนักการเมืองไปเป็นนักกินเมือง อยู่บ้านเราตื้อพรหมวิหารที่ มันพอตานปองวัดใจยัยวะเมตตากรุณามุทิตาเบกาพอหนังสปาอยู่ตำเนียบเปลี่ยนปลามปน เปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยนจากพรหมวิหารที่เป็นพรหมที่